สวัสดีค่ะ พบกับปรารถนามีวิชาหรือว่าดีเจครีมมี่นะคะ แล้ววันนี้นะคะมี่จะพาคุณไปพบกับบุคคลที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในระดับโลกกันเลยทีเดียว อยู่ที่แห่งนี้เลย ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะสถานที่ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของโรงยิมแห่งนี้นะคะชมกันเลย สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ เพชรฆาตหน้าโยกรูปรอสุขภาพดีก็คนไทยที่มากความสามารถนอกเหนือจากการเป็นนักมวยยังเป็นทั้งนักแสดง
ครับ ครับ
และยังเป็นทั้งนักร้อง
ครับ เชิญเลยครับ
ค่ะ ว้าว
ฟิตนงฟิตเนสมีอันนี้เราก็เพิ่มอันนี้มาใหม่ไอปีหน้าผา
อืม แล้วก็นักมวยที่มีชื่อเสียงถ้ามาในปัจจุบันที่แบบว่าเป็นลูกศิษย์ของพี่สามารถมีใครกันบ้างคะ
ก็ของผมรุ่นแรกๆก็จะมีพวกเจริญพรเนี่ยก็เป็นแชมป์ประเทศไทยเป็นแชมป์อ้อมน้อยมีศักดิ์สงครามแชมป์มวยรอบหกเจ็ดรอบแชมป์อ้อมน้อยด้วย
อืม ว้าว สุขภาพดีแบบนี้นะคะมีเคล็ดลับอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปชมในช่วงหน้านะคะว่าพี่สามารถเนี่ยเขามีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพยังไงที่เราอุบอิบไว้เมื่อก่อนหน้านี้ไปชมกันเลยค่ะสักครู่เดียว เคยได้ยินว่าพี่สามารถเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเช่นเดียวกัน
อืมก็มีปัญหาเรื่องหัวเข่า
ค่ะ
เพราะสมัยเราเป็นนักมวยเนี่ยคือเราฝึกหนักก็จนมีเพื่อนเขาแนะนำให้ให้เรามารู้จักตัวเนี้ยฮะ
อ๋อนี่ฉีกเลยดีโมเน่อ๋อฉีกเลย
ดีบูเน่เนี่ย ฮะอันเนี้ยเราเราก็กินฮะเราก็เริ่มลองกินดู
รู้สึกว่าความเสียวความเจ็บแป๊บๆหรือมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตลอดเวลานะคะก็คือหมดไป
อืม ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มไม่ค่อยได้ยินละ
เห็นผลแบบว่าชัดเจนจริงๆเนี่ยเมื่อไหร่คะนานไหม
ผมว่าสองอาทิตย์ขึ้นนะ
อยากมีสุขภาพที่ดีแบบนี้นะคะไม่ยากเลยดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้อย่าปล่อยเวลาให้ล่วงเลยจนไม่สามารถที่จะเยียวยาหรือว่าแก้ไขได้ทันท่วงทีนะคะอยากมีสุขภาพดีต้องรีบโทรติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะที่อยู่ตรงด้านล่างนี้นะคะสุขภาพดีอยากไม่มีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับข้อเข่าเสื่อมกระดูกต่างๆนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับพี่สามารถพยัคฆ์อรุณด้วยนะคะเพชรฆาตนายกขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ